เลยปัตตานะเท ตันตะตันอุนหา ชาติ เอ ลูอีเวน แอบเลเวล นี่แอบเลเวล จะจุด อันนี้ชื่อแทนมุนหา ตานทแทนมุนหาทัติไทย ไทยบูดได้ที่ถูกทุนั้นแพ้ เอ ไปได้ถึงทันที กูปีไม่เป็น แค่นี้คือ ไป เอ ไม่ โอเค กินน้ำอีก ใช่แล้วไปทันบททันฐาน เอ๊ะแอบดูไม่ได้ เลย แอบดูไม่ได้ โอเค มาเล่นตาม มาตาช่องไปเล่น เราได้มัน Another เอ้ยใครได้เจอได้ โอเค ตรงนี้ไปแล้ว จะตุดหนีทีจะ อุ๊ยติดอะไร เฮ้ยขึ้นได้หรอ เราขึ้นไม่ได้ อุ๊ยติด อุ้ยมันจะมาเลยมันได้ตัวมา โอเคจ้ะไม่มีชีวิตตายอันนี้ ฮีโร่ แต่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  โอเค อุ้ยดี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  เอาไม่มีแล้ว เร็วดีแล้ว อุ้ยหนีวิ่งหนีวิ่งหนีจะได้ดูมาแล้ว โอเค มาจับเล่นกันมาเล่นเลย ขี้เกียจท่อนแล้วอันนี้ถ้าหาไม่ใช่ค่ะอันท่อนดู แต่มีโทนสีฟ้าโทนสีฟ้า มา มาจับเราโทนนั้นแพ้เลย มาจับเล่น จะนอนได้ไหม ฮีโร่ประจำดี เอ มานะวันนี้วันนี้ วันนี้ว่าวันนี้ว่า วันนี้ โอ้ยจะตุด เอ้ยเราได้มันเราได้มัน เฮ้ยโอ้พี่ทำตัวนู้นดูดูดู เล่ชนะเล่ เหลือนาทีห้าเก้า เทเลย